เลดี้ปรางตอบสถานะหัวใจโอบนิธิกับกึ้ง หลังชาวเน็ตเชียร์ให้จีบเพราะทั้งคู่นั้นโสดค่ะ เรียกได้ว่าตั้งแต่โสดจะดูเนื้อหอมกันทั้งคู่สำหรับโอบนิธิและปรางกัญญารัน เมื่อไม่นานมานี้โอบได้ชวนสาวปรางนั้นมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ก็ต้องบอกว่าเคมีคู่คือดีเวอร์ค่ะ ต่างก็ต่างคนต่างโสด จนแฟนคลับนั้นพากันจิ้นหนักต่อมาทำเอาจิ้นหนักกว่าเดิม หลังโอบนิธิได้โพสต์ภาพคู่แสดงความยินดีกับสาวปรางที่ออกซิงเกิลแรกในชีวิตอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดสาวปรางได้ออกมาเผยแล้วตอนไปออกรายการแฉ หลังมีคนจับจิ้นกับโอบและเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟน เพราะว่าทั้งคู่นั้นโสด เลดี้ปรางได้เผยว่า โอบที่มามองดอกไม้ให้นั้น ที่จริงก็รู้จักกันเพราะเคยทำงานด้วยกันเล่น เอ็ม วี ให้เขาก็มีโอกาสได้ปรึกษาคุยเรื่องเพลง ซึ่งวันนั้นเขาอยู่ที่นั่นพอดีเลยแวะมาหามาให้กำลังใจแค่นั้นเองค่ะ และยังยืนยันอีกว่าไม่ได้กลัวความรักแต่อย่างใด เห็นคนชอบมีความรักเพียงแต่ว่าในตอนนี้รู้สึกไม่อยากออกเดทแค่นั้นเองค่ะ และทางด้านกึ้งก็ปรางตอบว่าไม่ได้จีบเขาเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้น ตอนที่มีกระแสข่าวออกมาก็ไม่สามารถเปิดตัวได้ว่าเป็นศิลปินคนใหม่ก็เลยตอบว่าไม่ได้ เลยทำให้มีข่าวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ